ก็กราบสวัสดีชาวตะกร้าด้วยครับคือผมนะครับเอกนะวันนี้ก็อัปเดตกันในส่วนของไขคดีรับสกินฟรีนะครับตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคมนะครับก็ในส่วนของ Thorne นะ High School Detective เนาะในส่วนของ skin limited แล้วก็มีในส่วนของการสุ่ม ระบบสุ่มผมชอบมากนะ ผมขอ cap ได้ไหมผมอยากเอาไปทำ PNG อ่ะ สวยๆชอบ นี่แล้วก็จะเป็นเข็มอย่างนี้นะครับแล้วเราได้แค่2ในประเด็นโอ้โหเหลือจะเชื่อนะ แต้มได้แค่2ครับแล้วก็ในส่วนของภารกิจประจำวันนะครับจะมีส่วนของเชิญเพื่อนด้วยนะ1 ถึง 10นะครับนี่กรอกโค้ดเพื่อนนะ0/1เนาะภารกิจช่วยเหลือเนาะอย่าลืมมากรอกโค้ดเพื่อนนะครับอย่าลืมกดเชิญส่วนไอตัวเนี้ย ต้องเชิญซะหน่อย <laughs> เชิญหลักๆนะครับอันนี้ผมมาถ่ายในรหัสรองนะครับ มาถ่ายรหัสสตั๊กนะ ก็แล้วก็ในส่วนของภารกิจทีมนะครับจะมีส่วนของนี่เล่นโหมดจับคู่กับสมาชิกทีมเนาะ1ครั้งแล้วก็ในส่วนของนี่ 5v5 จะอันดับ10ครั้งแล้วก็ในส่วนของได้รับ MVP 3ครั้งนะครับได้บวกอีก5เนาะแล้วก็ในส่วนของล็อกอินครบ3วันก็จะได้บวกอีก5นะครับคร่าวๆประมาณนี้ แต่ในการไอแต้มแรกนี่มันใช้ประมาณ 60 นะครับ
เจ้าหัวขโมยไม่เคยโผล่ออกมาเอง ฉันจะต้องเป็นฝ่ายตามหามัน
นี่ ไงเท่ปะเท่นะจริงๆอ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน ตอนนี้ฉันสนแค่ความจริงเท่านั้น
ตอนนี้ฉันสนแค่ความจริงเท่านั้น อันนี้ถ่ายในรหัสรองครับเงินมันก็เลยจะดูน้อยหน่อยนะถ้าหลักมันจะ
เจ้าหัวขโมยไม่เคยโผล่ออกมาเอง ฉันจะต้องเป็นฝ่ายตามหามัน
นี่ เท่นะเอาจริงๆอ่ะผมชอบนะแล้วก็เห็นเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ปรับเพิ่มนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคโดยรวมนะ แล้วก็ splash art ค่อนข้างเท่นะครับกิจกรรมนี้มันน้อยนะอาจจะมาไวไปไวหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะลงคลิปช้าหนึ่ง <laughs> สักพัก ซึมเศร้าเลยนะ คร่าวๆมานี้กันนะครับก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นใจก็ทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิประดับนั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันก็ กิจกรรมมันน้อยอ่ะเดี๋ยวพอเราทำกิจกรรมโค้ดเดี๋ยวค่อยมารีวิวในส่วนของ Thorne อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ไปจากไปรุ่น splash art พี่แกนะคือเท่มากจริง แล้วนักพากย์ก็เป็น นักพากย์คนเดียวกับคุโดชินิจินะครับก็ดีใจด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาให้คะแนนทีหลังก็แล้วกัน หลังจากเราได้ skin แล้วมาเล่นเนาะ ค่อยว่ากันเนาะ ไปเจ้าเน่ปัตตะเน่